สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันถึง Pale Mark นะครับ Pale Mark คืออะไร Pale Mark คือค่าเงินนะครับ ที่เราจะเอามาใช้ใน The Den นะครับ ซึ่ง The Den นะครับก็คือสถานที่ที่เราเอาไว้เช่าตัว Mercenary หรือทหารรับจ้างของเรานั่นเองนะครับ การได้มาของ Pale Mark นะครับ ก็คือเวลาที่เราจ้าง Mercenary มาใช้แล้วใช่ไหมเวลาที่ Mercenary เนี่ยมันอัปเกรดนะครับ คือหรือหลอดไอ้สีม่วงตรงเนี้ยมันเต็มนะ เราก็จะเข้าไปดูตรงที่ Rapport นะครับ Rapport ตรงเนี้ยพอดูแล้วเนี่ยเราเก็บของจนครบหมดแล้วจนครบ 10 เลเวลแล้วเนาะ เราก็จะได้ Pale Mark นะครับ ทุกๆเลเวลที่เราอัพไปนะครับ เราก็จะได้มา 100 Pale Mark นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ ผมอัพมา 3 ขั้นแล้วนะครับ คืออัพมาอีกเพิ่มอีก3เลเวลเนี่ย เราก็จะได้ Pale Mark มา 300 นะก็กดรับนะครับ นี่ 1 2 3 ตรง Pale Mark เนี่ยมันจะ ทับซ้อนไปเรื่อยๆให้เรานะครับ เราก็จะได้ค่าเงินตรงนี้เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตัว Pale Mark เนี่ยได้ทั้งตัว Mercenary หลัก แล้วก็ตัว Reinforce ของเราด้วยนะ ถ้ามัน level up เนี่ยเราก็จะได้ Pale Mark เช่นกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Pale Mark เนี่ยมันก็ได้ไม่ยากนะ ก็คือแบบเก็บเลเวลเรื่อยๆนะพร้อม Mercenary อ่ะเราก็จะได้ Pale Mark มาเรื่อยๆ แล้วทีนี้ Pale Mark เนี่ยเราเอามาใช้ตรงไหนก็เอามาใช้ใน The Den นะครับ ที่เดียวกับที่เราเช่า Mercenary แหละ แล้วก็มาตรงนี้ ตรง Bartending นะครับ หรือว่าอยู่ตรงกลางเลย ก็กดเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นร้านค้านะครับ คล้ายๆกับร้านค้าที่ เราไว้ซื้อของเลย เพียงแต่ว่าค่าเงินในการใช้เนี่ย มันจะใช้หน่วยเงิน Pale Marks แทน แล้วทีนี้ ในร้านค้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วของอะไรที่คุ้มบ้าง ก็อย่างแรกเลยคือตัวร้านค้านะครับ ในสินค้าบางชิ้นนะครับ มันจะมี GA หรือเป็นของระดับ Essential ขึ้นไปนะครับ ก็ตรงนี้อันไหนที่มันมี GA แล้วมันเป็น option ที่ตรงกับเรา เราสามารถซื้อผ่าน Pale Mark ได้เลย ซึ่งราคาไม่แพงนะ 20 30 กว่า Pale Mark เอง ก็ตรงนี้ก็เป็นโอกาสที่คุณได้ของที่มี GA นะ ผมเคยได้ของ 1 GA แล้วก็ option ตรงด้วยจากในนี้นะ ก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือสำหรับสายเก็บในส่วนของตัว Aspect นะครับ ตัวนี้ของต่างๆเนี่ยมันมี Aspect Roll นะ ผมเคยได้ Macro Aspect จากใน Shop Pale Mark นี้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับสายที่ชอบสุ่มนะครับ สายที่ชอบสุ่มเนี่ย พวก cash นะครับ พวกกล่อง ต่างๆนะครับที่มันเป็นกล่อง ถ้ามันเป็นกล่องที่มันบอกว่า utility ที่เป็นกล่องแบบ defensive อะไรพวกเนี้ยมันจะ drop เป็นของนะ ซึ่งของเนี่ยก็มีโอกาสสุ่มได้ GA สูงๆด้วย ผมเคยได้ของ 2 GA จากกล่องสุ่มตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เวลาซื้อก็คลิกขวาซื้อเลย อันนี้คุ้มนะครับ ถัดมาอันนี้เป็นกล่องสุ่มเช่นกัน แล้วมันจะมีกล่องสุ่มพวก ของเอาไว้เรียกบอสด้วย ก็ถามว่าคุ้มไหมผมว่าก็คุ้มนะ เพราะว่าเอาจริง Pale Mark เนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรนะ ก็บางคนผมว่าบางคนเล่นมาแบบสะสมทบเต็มเท่าไหร่ไม่รู้นะ เราก็ไม่ได้มาแลกก็มีนะ กล่องสุ่มบอสก็คุ้มนะครับ แล้วก็ ทุกๆชั่วโมงมั้ยมันจะให้เรารีนะครับ รีตัว ชุดสุ่มเนี่ยเพิ่มมา1ครั้งนะ เราสามารถกดได้นะ ถ้ามัน for free เนี่ยก็คือไม่เสียตังค์นะ แต่ว่าถ้าเรากดไปแล้วมันจะให้เสียตังค์นะครับ ประมาณ 100 Pale Mark นะครับ ก็ เปอร์เซ็นต์ที่1เลเวลนะ ก็ ตรงนี้ก็แล้วแต่สำหรับคนที่แบบว่าอยากสุ่มแบบทีเดียวเยอะๆ ก็กด random ใหม่ restock ใหม่ก็ได้นะครับ นี่แหวน มีโอกาสได้ GA นะครับ อันนี้มี Max Life Poison Resist ไปลง Poison Resist นี่แอบเสียดายนิดนึง โอเค ผมซื้อจนหมดแล้วนะครับ Pale Mark ผมหมดแล้วนะ ก็ใครมีเยอะๆ ก็เอามาสุ่มทีเดียวเลยก็ได้นะ แล้วก็เรามากดกัน เนี่ยได้ทีหนึ่งกล่องได้1 2 3 4 5 6 6ชิ้นนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ นี่ของสุ่มบอสนะครับ เดี๋ยวเรากดทีเดียวเลย แล้วเรามาลุ้นว่าได้ของที่แบบติด GA บ้างไหม แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะ ของมันอาจจะซ้อนกันก็ได้ ไป โอเค ตอนนี้เรายังไม่ได้ของติด GA เลยนะ ซึ่งรอบนี้ถือว่าค่อนข้างจะซวยพอสมควร แต่ก็ได้ของอยู่อะ ได้ของพวก นี่อยู่นี่ เห็นอยู่ มีของติด GA มาชิ้นหนึ่ง อ่ะ 2ชิ้น นี่ไง มันซ้อนกันอยู่ โอเค เซตที่2 <coughs> อันนี้ไม่ติด GA เลย ไหนไม่ติด GA เราก็ย่อยทิ้งให้หมดเลยนะครับ ก็ได้ชิ้นส่วนเอาไป ทำ อย่างอื่น รอบนี้ค่อนข้างแย่นะ เพราะว่าผมไม่ได้ของติด GA เลยได้มา2ชิ้น ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้มันเป็นการสุ่มเนาะ ดวงดีก็ได้ดวงร้ายก็แบบนี้แหละ <laughs> ผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะละเลยตรงนี้ไปแล้วก็ไม่ได้เอามาใช้กันนะครับ ก็อย่าลืมมาใช้กันด้วยนะครับสำหรับตัว Pale Mark นะครับ เอามา bartending กันตรงนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เพื่อนๆเคยได้อะไรดีๆนะครับ สามารถมาอวดกันได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าคุณถูกใจคลิปของผมนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel ผมด้วยครับ ผมก็มีคอนเทนต์ดีๆอย่างพูดคุยกับคุณเรื่อยๆครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ